สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Green Zone มะพร้าวบอนไซครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่ยุทธนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชมสวนมะพร้าวบอนไซ ที่พี่ยุทธได้ทำมาหลายปีแล้วครับ จะเห็นว่า มะพร้าวบอนไซของพี่ยุทธสวยๆทั้งนั้นครับ แต่กว่าจะออก มาสวยได้แต่ละต้นขนาดนี้ ใช้เวลาหลายปีเลยครับ คลิปต่อไปผมจะให้ พี่ยุทธ กรีดมะพร้าวบอนไซให้ดูกันนะครับ วิธีการกรีดที่ถูกต้อง และก็ข้อมูลสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำ สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอฝาก เพจ Facebook ของพี่ยุทธด้วยนะครับ ชื่อว่า กลุ่ม มะพร้าวบอนไซชุมพรครับ เข้าไปสอบถามหาข้อมูล หรือสอบถามโดยตรงกับพี่ยุทธได้เลยครับ พี่ยุทธยินดีให้ข้อมูล สำหรับ ผู้ที่ไม่รู้และต้องการเริ่มใหม่ครับ ยังไงก็ผมก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มือใหม่ครับผม